อุ้ยกิจกรรมหมาสุดยอดเลย top up เยส300แล้วทับ bobble dance สุดกวนไหนดูดิ อุ้ยมันโยกหัวโยกหัวโยกหัวด้วยโอ้โหโคตรน่ารักกันทุกคนดูจึงก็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 จึงโหเติมครบ399 diamond จะรับท่าทางฟรีๆกันไปเลยโอเคอ่ะสำหรับใครไม่รู้ว่าจะเติมที่ไหนนะเราขอแนะนำเว็บนี้เลยเติมเกม .com ใช้แค่ UID ก๊อป UID ใส่ UID เลือกราคา เติมเงิน รับเพชร เติมแล้ว รับเลย เข้ามาสุดยอดไปเลยโอ้สวย ไหนลองใส่ดิ โอ้ใส่เลยโอ้โห ลองกดท่า โอ้โคตรเท่เลยโอ้โหเหมือนปวดขี้เลย โอเคทุกคนเราไปดูกิจกรรมอย่างอื่นกันดีกว่า นี่เลยกิจกรรมเห็นไหมนี่ไม่ใช่อันนี้ดินี่ login เล่นไปรางวัลนี่ทุกคนก็แค่ login นะในวันที่ 6 นะเขาก็จะแจกบัตรสร้างห้องฟรี GM แจกยกเซิร์ฟเลยแล้วก็นี่เสื้อสุดเท่ที่เราใส่เมื่อกี้แค่ลงเล่น 4 เกมแต่ยังไม่ได้เริ่มนะวันที่ 6 นะทุกคนเข้าใจป่ะเนี่ยและระยะเวลากิจกรรมมันเขียนบอกเลยวันที่ 6 เห็นไหมกี่โมง 10 โมงเห็นไหมแล้วก็ทุกคนก็ได้เสื้อแบบเราสุดเท่สุดเจ๋งเลยโอเคเราไปต่อกิจกรรมอีกอันหนึ่งกันดีกว่า มันก็คือกิจกรรม Dino นี่โอ้คนคงงงคืออะไรใช่ปะมันคือกิจกรรมอันนี้ชุดไดโนซ่าล่าส่วนลดสูงสุดเหลือ1เพชรเท่านั้นเองก็คือตอนนี้เราได้มาแล้วไงแต่ว่าในของรางวัลน่ะมันก็มีของที่เขาเรียกว่าของคุ้มๆอยู่กับพวกกล่องพวกนี้แหละที่ปกติเราซื้อกล่องละ50ใช่ปะแล้วก็ซื้อได้ในราคาอุ้ยนี่ถูกอย่างเฟรมดาโก้แล้วก็ซื้อเลย250เปิดเลยเอาไปใช้อะไรเนี่ยนี่เฟรมดาโก้ไว้ใช้ M1014 อ๋อโอเคเปิดเลยโอ้โหคุ้มแล้วก็หมุนฟรีเพื่อเลือกราคา พอมันสูบอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มาเปิดต่ออันนี้อะไรอ่ะโทเค็นแพลตินัมคือไว้ทำอะไรอันเนี้ย อ๋ออันนี้อะไรอะกล่อง LMP นี่กล่อง ฟาร์มาเหรอ เฮ้ย refresh ได้ด้วย refresh ได้อะไรลอง refresh ดิ Refresh เอามันเอาอย่างอื่นขึ้นมาถือว่าคุ้มนะ 60% แล้วก็เราไปซื้อของที่เรายังไม่มีอย่างเช่นชุดนี้ที่เรายังไม่มี และชุดนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอันนี้โอ้โหกล่องจะกินปืนต่างๆนานาอันนี้10แม็ก7เราก็ยังไม่มีนี่ตั๋วสุ่มอีโวราคาจาก60เหลือ240แต่จริงๆอยากได้อัพปืนก่อนหมุนต่อหาที่อัพปืนในงานมาแล้ว นี่ไงไมกาดอนโอเค200ซื้อเลยเปิดเลย หมุนต่อ 55% ก็จะแบบแล้วก็เปิดหากล่องไปเรื่อยๆครับใช่ไหมทุกคนเนี่ย UMP แต่ว่าซื้อไม่ได้ทุกคนเพชรไม่พอ งานเข้าแต่ของเหมือนก็จะเหมือนของเหมือนมันจะไม่รีใหม่นะเห็นป่ะเขาบอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วมันจะซื้อแล้วแสดงว่ามันไม่สามารถซื้อซ้ำได้นะคือเหมือนว่ารีไปแล้วเท่านั้นแหละซื้อซ้ำไม่ได้เลยเอาหลุดลงมาเอาใหม่ โอเคก็ต่อไปก็จะเหลือแค่1 diamond นะทุกคนเราก็จะซื้อแบบโคตรถูกเลยทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจั่วกล่องอันนี้ไปก่อนละกันอ่ะสุ่มไปเลย5กล่องโอ้โหถือว่าคุ้มนะแล้วก็1เพชรมาแล้วทุกคนตอนนี้แหละมัน1เพชรแล้วใช่ปะแล้วก็ต้องหาของที่เราอยากได้ใช่ปะแล้วก็เฟซไปเฟซไปเรื่อยๆ หาของที่เรายังไม่มีทุกคนดูในชุดนี้เลยเรายังไม่มีเห็นไหม เราซื้อชุดนี้ได้ในราคา1 diamond เองโคตรถูกเลยชุดราคา 1,400 เลยนะแต่ถ้าจริงๆทุกคนต้องหาของที่เป็นของทองใช่ปะไม่ก็ชุด Dino อย่างเงี้ย มันจะมีชุด Dino ด้วยคือชุดนี้ที่เรามีแล้วเนี่ย มี Booyah Day ด้วยเห็นป่ะแต่เราจะเอาชุดไหนชุดใหม่นี่เลยโคตรเท่เลยโอเคชุดนี้ราคา1 diamond เท่านั้นเองโคตรคุ้ม มาแล้วก่อนโอ้โห ชุด1 diamond ถ้าใครมาถึงจะสุ่มได้แต่ต้นเกมมันนะแบบต้นกิจกรรมเลยแบบราคา1 diamond คือแบบโชคดีมากๆเลยทุกคนที่เราได้ในราคา1 diamond โคตรดวงดีเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเพื่อเป็นหลักฐาน เจิบเจิบโอ้โหโคตรดวงดีเลยแต่จริงเราไม่ดวงดีนะเราหมดไปเยอะแล้วไงเราถึงมาดวงดีแล้วก็เราสามารถกดสุ่มฟรีได้แล้วมาเลือกราคาได้ 75% อย่างเงี้ยแต่ว่า เรา diamond ไม่พอทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะโอเคไหมเข้าใจไหมบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะสวัสดีครับอย่าลืมไป เติมนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมแล้ว top up ก็จะหมดแล้วนี่เราก็ได้นี่ด้วยนะ top up อันเนี้ยดู เติมสะสมก็ได้ด้วย แล้วเรายังจะได้นี่อีกเปล่า อ๋อนี่ไงเรารับพวกไอ้พวกนี้ได้โอ้โหดูท่าทางตัวสัตว์เลี้ยง คือแบบโคตรคุ้มเลยเติมเนี่ยโอเคบ๊ายบายนะทุกคนดูสิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ โอ้โคตรเท่เลยมีชุดเที่ยวเลยโอ้มีรถด้วยเห็นว่ารถกล่องมีป้ายรูปภาพคือแบบขั้นเนี้ยเป็นขั้นที่แบบสวยมากทุกคนดูดิมันแต่งตัวแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะน่ารัก ขั้นนี้สวยจริงดูกรอบรูปเป็นปืน แล้วก็ฮอตพอตเป็นกล่องศพแล้วก็ยังมีนี่กระเป๋า กระย่าง เป่าอะไรไม่รู้ โอ้เป่าหมายล่าเป่าอันนี้มีท่าด้วยทุกคนเฮ้ยทุกคนดูท่าดิโอ้ท่าโคตรเท่เลยตุยท่าตุย มันตุยทุกคนนี่จะขั้นสูงหมายตุยเดอะกังเดอะคุงฟูดดี้มันเขียนว่าคุงฟูดดี้เหรอเหมือนกังฟูเลยนะแต่เป็นคุง กังฟูเดอะกังฟูดดี้เหรอฟูดไดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกนะเออเนี่ยโหโคตรเท่เลยทุกคนดูดิโอเคนะแล้วยังเมโอ้ได้โอ้ยนี่มุ้ยดูหมวกโคตรเท่เลยผมขาวด้วยอันนี้จะเป็นผมดำส่วนในกล่องก็จะเป็นผมขาวแบบ limited นะโอเคนะบ๊ายบายนะทุกคนไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า ดูทุกคนดูลมคลังแสงอาวุธ โอ้ Lucky Weapon Royale ใหม่ วันที่1ถึงวันที่3เดือนสิงหา ในนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าโอ้ skin ปืน อุ้ย skin ปืนโคตรเท่เลยโอ้โห โอเคมาก็จะมีเหรียญด้วยให้เราอุ้ย มีเหรียญให้เราไปเรียกสักอย่างโอเคสุ่มเลย โอ้โห ได้อะโอ้โหได้ลูกซองเลยถาวร สมัยโอ้สุดยอดเลยเอาอีกอันหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ได้เหรียญด้วย โอเค ได้เหรียญมาเฮ้ย เอามันเปิดไปเลยเหรอ โอ้ โอเค สุ่มต่อฟรีหนึ่งอัน นะไปเรื่อยๆ เผื่อดวงดีแบบทีละอัน โอ้เหรียญดันสนั่นหวั่นไหว ปุ๊บปุ๊บ เท หมดแล้วได้ฟรีอันนึง นะ เราได้เหรียญหรือเปล่าเราไม่ได้เหรียญนะโอเคเหรียญทำอะไรได้บ้างถ้าเราเอาหนึ่งเหรียญเนี่ยนะมาแลกได้เลยเราจะแลกเป็นโอ้ย skin ปืนเก่าแก่ได้ด้วยทุกคน โอ้ skin ปืน rare ด้วยนะเนี่ยโอเคนะก็คงไม่มีอะไรแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนจริงๆแล้วด้วย ว่าอันนี้ก็ เหมือนเดิมเลยยังมีอ่ะยังไม่มีหรอเดี๋ยวลองสุ่มดิ เฮ้ยได้หมวก ถามจริงมันออกยากอันนั้นเลยเหรอโอ้ เขาน่าจะออกยากทุกคนเนี่ยยังไม่ออกเลย อ่ะลองสุ่ม เฮ้ยได้แว่นตา เรานึกว่าได้ชุด อ่ะลองสุ่มไปเรื่อยๆ ได้ไหม โอ้ เกลือทุกคน ได้ลัคกี้ไป131แล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้เลย ไปแล้วเนี่ยมีใบหนึ่งอันสุ่มเลย เฮ้ยได้ลูกแก้วดวงดีเกินโอเคทุกคนได้เวลาจากทุกคนไปจริงๆแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีฮะ